เปิดตัวเปิดราคากันออกมาอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า New Nissan Navara Black Edition โฉมปี 2022 ใหม่ ที่เพิ่งได้มีการเปิดตัวกันไปแล้วในวันนี้ที่จังหวัดขอนแก่นช่วงเย็นวันนี้เลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดรูปร่างหน้าตาสเปคภายนอกภายในที่มีการเปลี่ยนแปลงไปใหม่จะมีอะไรนั้นงั้นพวกเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ เจ้า New Nissan Navara Black Edition ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำเอา Calibre รุ่น E มาแต่งหน้าทาปากเพิ่มสเปคออปชันนู่นนี่นั่นเข้าไป เพื่อทำการกระตุ้นตลาดรถยนต์กระบะในประเทศไทยกันนะครับ ซึ่งการเปิดตัวของ Navara Black Edition ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นย่อย จะมีทั้งรุ่นตัวถังแบบ King Cab และก็ตัวถังแบบ 4 ประตู Double Cab และก็มีให้เลือกทั้งรุ่น 2.3 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็รุ่นเครื่องยนต์ 2.3 ลิตร Twin Turbo เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดให้เลือกกันเลยนะครับ
Okay.
โดยสิ่งที่เราได้เพิ่มเติมขึ้นมาจาก Calibre รุ่น E ตัวธรรมดานะครับก็จะมีดังนี้ ได้กระจังด้านหน้าแบบ interlock สีเทาดำใหม่ ได้ชายกันชนด้านหน้าสีดำ กระจกมองด้านข้างสีดำ พร้อมมือจับเปิดประตูสีดำ มีสติกเกอร์คำว่า Black Edition ติดทั้งด้านข้างตัวรถและฝากระโปรงด้านหน้ารถ ได้เสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin ได้กันชนด้านหลังสีดำ มือจับเปิดฝาประตูด้านท้ายสีดำได้ล้ออลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้ว พร้อมยาง 255/60 R18 มีการตกแต่งแผงแดชบอร์ดด้านหน้า และกรอบช่องแอร์ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำ ในช่องวางแก้วบริเวณคอนโซลหน้าตรงกลางตกแต่งด้วยสีดำ ฐานเกียร์นั้นก็ถูกตกแต่งด้วยสีดำ แผงประตูด้านข้างก็ตกแต่งด้วยสีดำ ส่วนคิ้วซุ้มล้อทั้ง 4 ล้อด้านข้างตัวรถนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่จำหน่ายโดยดีลเลอร์นิสสันทั่วประเทศไทยนะครับ จะสามารถติดตั้งก็ได้หรือลูกค้าเลือกที่จะไม่ติดตั้งก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบนี่ก็ติดตั้งกันไปเถอะครับ สวยงามเลยทีเดียว โดยรุ่นตัวถังตอนครึ่งหรือว่า King Cab นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่น โดยจะเป็นรุ่น Calibre E Black Edition เครื่องยนต์ 2.3 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ราคานั้นก็จะอยู่ที่ 799,000 บาท และรุ่น Calibre E Black Edition 2.3 ลิตร Twin Turbo เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด ราคานั้นก็จะอยู่ที่ 849,000 บาท ส่วนรุ่น 4 ประตูหรือว่า Double Cab นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นย่อย โดยจะเป็นรุ่น Calibre E Black Edition เครื่องยนต์ 2.3 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ราคานั้นอยู่ที่ 884,000 บาท และก็รุ่น Calibre E Black Edition เครื่องยนต์ 2.3 ลิตร Twin Turbo เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด ราคานั้นอยู่ที่ 934,000 บาทเท่านั้นเอง จะเห็นได้ว่าเจ้ารุ่น 4 ประตูตัวท็อปของรุ่น Black Edition นั้นราคาไม่เกิน 1 ล้านบาท ถือว่าน่าเล่นใช้ได้เลยนะครับ
Okay.
และทั้ง 4 รุ่นย่อยนี้ก็จะมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพตัวรถให้นาน 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลเมตร จากเดิมนะครับที่เคยรับประกันตัวรถให้แค่ 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตร รุ่นนี้ก็รับไปเต็มๆครับ 5 ปี ส่วนทางด้านขุมพลังนะครับ เจ้าเครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั้น ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ Double Overhead Camshaft 16 วาล์วขนาด 2.3 ลิตร 2,298 ซีซี พ่วงด้วยระบบอัดอากาศแบบ VGS Turbo พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ ที่กำลังแรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 403 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ขับเคลื่อนแบบล้อหลัง สามารถรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึงดีเซล B20 และอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วขนาด 2.3 ลิตร 2,298 ซีซี พ่วงด้วยระบบอัดอากาศแบบ Twin Turbo Charger พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 7 สปีดขับเคลื่อนแบบล้อหลัง สามารถรองรับน้ำมันได้สูงสุดถึงดีเซล B20 กันเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่น ๆ ที่น่าสนใจเลยนั้นก็จะมีดังนี้นะครับ ได้ไฟหน้าแบบ LED Projector Quad Eye ที่สามารถเปิดปิดได้เองแบบอัตโนมัติ กระจกมองข้างนั้นก็เป็นปรับและพับเก็บได้ด้วยไฟฟ้าเพราะมีไฟเลี้ยวในตัว มีบังโคลนด้านหน้าและด้านหลังมาให้ ได้เสาอากาศหางปลาครีบฉลาม shark fin ด้านภายในนะครับ ก็จะถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำ เบาะนั่งนั้นก็หุ้มด้วยผ้าสีดำยังไม่ใช่เบาะหนังนะครับ โดยเบาะนั่งฝั่งคนขับนั้นสามารถปรับได้ 6 ทิศทาง เป็นปรับด้วยมือนะครับ ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้านั้นก็ปรับได้ด้วยมือ 4 ทิศทาง ได้ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ พร้อมปรับแยกอุณหภูมิได้อิสระซ้ายขวา มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ได้หน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว พร้อมระบบ Apple CarPlay และ Android Auto สามารถรองรับระบบเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อ AUX USB ได้ ในรุ่น King Cab นั้นได้ลำโพงรอบคันทั้งหมด 4 ตำแหน่ง ส่วนรุ่น Double Cab นั้นได้ลำโพงรอบคันทั้งหมด 6 ตำแหน่ง พวงมาลัยนั้นก็เป็นแบบ multifunction ที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยได้ ได้หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ TFT สีขนาด 7 นิ้ว ได้กระจกมองด้านหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ ได้กุญแจแบบ Smart Keyless Entry พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบ Push Start ได้ระบบควบคุมความเร็วแบบ Cruise Control ธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ Adaptive Cruise Control ส่วนด้านระบบความปลอดภัยนั้นก็จัดหนักจัดเต็มมาพอควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี traction control ระบบควบคุมเสถียรภาพขณะลากจูง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน มีจุดยึดเบาะนั่งเด็ก ISOFIX ในรุ่น Double Cab นะครับ ได้กล้องมองภาพรอบทิศทาง Around View Monitor 360 องศา ได้ระบบเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน ได้สัญญาณเตือนกระยะช่วยจอดด้านหลัง กุญแจนั้นก็เป็นแบบ Immobilizer พร้อมสัญญาณกันขโมย ตัวโครงสร้างนั้นก็เป็นแบบนิรภัย Zone Body พร้อมคานกันกระแทกด้านข้าง พวงมาลัยนั้นเป็นแบบยุบตัวได้เมื่อเกิดการชนด้านหน้า มีระบบตัดวาล์วน้ำมันเชื้อเพลิงอัตโนมัติในกรณีพลิกคว่ำและที่สำคัญนะครับ เราก็จะได้ถุงลมนิรภัยมาแค่ 2 ตำแหน่งนะครับ ได้แค่คู่หน้าเท่านั้นเอง ส่วนด้านสีตัวถังนะครับ ก็จะมีไม้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สีเลยนั่นก็ได้แก่ สีขาว White Pearl สีดำ Black Star และก็สีแดง Burning Red เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเปิดตัวเปิดราคาของเจ้า New Nissan Navara โฉม Black Edition ประจำปี 2022 คันนี้กันบ้าง เพื่อนๆคิดว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่ หรือว่าอยากให้เพิ่มเติมออปชันอะไรใด ๆ เข้ามาก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ